เจ้าได้ยินข่าวว่าจังใดก็
ได้ยินข่าวว่าหมอนั่นหันเราอยู่บ้านแพง
ไผหมอนั่น
เราโทรมาบอกว่าเห็นอยู่ธาตุพนมเราอะ
สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้ว กับช่องบ่าว Phon Studio มื้อนี้บ่าวพรก็สิมาประกาศตามหา ลูกสาวให้ เฮือนหลังนี้คือเก่าเนาะพี่น้องเพราะว่าปีกายนี่บ่าวพรก็ได้ประกาศตามหาให้แล้วเนาะ แต่ บ่พ้อเนาะเพิ่นก็เลยอยากให้มา อีก ครั้งเนาะ ปีกายนี่บ่าวพรก็มาสอบถามผู้เป็นพ่อเพิ่นอันนี้แหละเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าโอ้ยังบ่เห็นบ่าวพรยังบ่ติดต่อมาอยู่เดี๋ยวให้บ่าวพรมาประกาศตามหาอีกครั้งให้เด้อ ก็เลยมาฮอดแล้วเนาะพี่น้อง สวัสดีแม่เฒ่า
เออ
เจ้านี่บ่อยากตามหาลูกฮะ
อืมตอนนั้นคือว่าตามหากับเจ้าตอนนั้น
แม่นและแม่เฒ่า
คนนี้เป็นแม่ลูกชาวคนไปทางเวียงจันทน์ ที่บอกให้ไปในแก้ว เห็ดคลองอย่างนี้ในแก้วพาไป มันก็ไปน้ำลาว ไปน้ำลาวแล้วคอยไปนำหาเลยมันเล่าในแก้วว่ามันความไปชีเชียงใหม่แล้วในแก้วว่าคอยก็ลบมา
โอ้ก็คือแบบนี้เนาะพี่น้องบ่าวพรจะอธิบายอีกครั้งตอนนั้นน่ะลูกเพิ่นไปน่ะกำลังเฮ็ดคลองชลประทานนี่แหละ แล้วก็พอดีไปนำอันคนที่มาบุกเบิกเฮ็ดคลองบ่
อืม
กลับไปแล้วผัดบ่เห็นเลยเนาะแล้วชื่อลูกเจ้าจังได๋ก็แม่เฒ่า
อันผู้ไปหั้นนะ ชาวจันทน์ผู้ไปฮะ
ชื่อจัน
อืม
ชื่อสาวจันเนาะพี่น้อง
คอยนี่ก็ชาวพินคอยหัน อ้ายน้องมันก็บ่าวคำบ่าวลี ชาวเกี้ยงชาวเวียงน้องมันฮะ ผู้ชายสามคนบ่าวตัน ฮอดนั่นแหละคอยลางเทื่อบ่อยากกินฮอดข้าวช่วงออกช่วงกรานต์ขึ้นฮอดลูก นอนก็บ่หลับ อยู่ใช้อยู่ยากบ่จักเพิ่นไปเอาลูกเอ้ย ติดตามหาให้เห็นนี่ลูกเอ้ย แม่ก็ทุกข์ยากปากหมองคือว่าซี่แหละ คิดนำหมู่ หมู่ว่าเขาชุมพานมาคือเห็นว่ะ จักแล้วว่ะ ข้อยว่าบ่ให้ไปบ่ให้ไปบ่ไปจั่งใดเฮาลบมาจั่งใดเฮาลบมาบ่ได้ไปเท่าคุมื้อนี้เลย
ตอนที่แรกนะคือทางแม่น่ะบ่ให้ไปเนาะ
บ่ให้ไปมันอยากไป เออๆไปเฮาก็ลบมาดอกเฮาอยู่เพิงน่ะแม่เอ้ยว่าก็ไปเลยข้อยไปหาลูกไม้มันหลักมันนำพ่อมันพ่อมันอยู่เฮือนนี่
ที่ผู้เป็นแม่น่ะไปหาหน่อไม้ในดงบ่
ข้อยออกไป ออกไปมาท่งพู้นอีนางแก่มาจอดรถนี่มันก็ไปนำเลยพ่อว่ามึงอย่าไปนะน้อยไปที่แม่มึงมาหาหุ้ยฉะนั้นเฮาก็ลบมาเห็นแต่เครื่องของแก้ไว้ ใส่ชอกใส่ถ้อยแก้ไว้หมด แล้วขี่รถน้อยไปนำเราขึ้นไปทางบ้านเราวิ่งวิ่งข้อยมาแต่หาไม้ข้อยก็ไปนำเห็นแต่ห้อยรถ
จะมานำลูกหั้นได้
ไปหานำมัน อย่ามันอยู่ในแคมป์อยู่ในแคมป์ก็บ่เห็นอีนายแก้วพาไปเลย
อีนายแก้วยังมีชีวิตอยู่บ่ตอนนี้
อีนายแก้วโทรศัพท์ทั้งก็สิเว้า แต่ข้อยโทรไปหาลาวตอนเดือน9เดือน10หั่น โทรไปหาลาวลาวก็ว่าบ่เห็นแล้วว่าซี้ มันไปแล้วล่ะมันไปจากข้อยแล้วล่ะว่าซี้แหละ
โอ้ทบิดน่ะไปนำอีนายแก้วอีนายแก้วพาไป
และ อีนายแก้วเอาไปมันน่ะ
คล้ายๆแบบอีนายแก้วเอาไปอยู่นำบ่สิบ่
เอาไปอยู่นำ ไปอยู่นำเลยอะ ข้อยยินแต่มันไปอยู่นำลาวแล้วข้อยก็ไปบัดนี้ข้อยไปหาไอ้นายแก้วบ่เห็นมัน ไอ้นายแก้วว่าลูกเจ้าความไปชี้เชียงใหม่แล้วไอ้นายแก้วเว้าซี้
อ๋อเจ้าเจ้า
ความไปชี้เชียงใหม่ข้อยก็ลบมาบัดนี้ ลบมานี่ก็ชะม้อยเลยไอ้นายแก้วจะได้มันก็มาบอกชะม้อยปิดเลย มันจะค่อยโทรไปวังเดือน9เดือน10ปีกายนี่ นายแก้วบ่เห็นลูกเจ้าบ่เห็นลูกเจ้าลูกจะไปป่าข่อยลูกจะหลักหนีจากข่อยแล้วว่าซี้ แล้วเอาเงินข่อยล้านหนึ่งเท่านั้น
อ๋อ
ตายบ่ตายก็บ่จักแล้วนี่เงินล้านนี่ก็ให้ชุมเจ้า เจ้าจะเฮ็ดได้ก็เฮ็ดแล้วบ่สิก็แล้วเจ้าก็อยู่เลย
ทางบ้านแม่เฒ่านี่ได้เบิ่งหมอดูหมอเดาบ่
เบิ่งก็ว่ายังมีชีวิตชีวาอยู่ มีครอบมีครัวอยู่ เว้าสิบ่ได้ล้มบ่ได้ตายเบิ่งอยู่ไสก็ดี
ยังมีครอบมีครัวอยู่
มีครอบมีครัวกำลังสร้างบ้านสร้างช่องอยากมาก็ยังบ่ทันได้มายังมาฮอดปีมาว่ะ ถ้าค่อยเบิ่งเลยๆได้
อ๋อ
ยังไม่ได้ตายยังเป็นคนอยู่อ่ะ
และ ทั้ง
เขาก็เอาเงินล้านเดียวค่ะ
และแม่เฒ่าก็ได้ไปบนไปบะไว้แล้วเนาะ
มันไปบ้าแล้วทัดโพนก็ไปว่ายังอยู่บ่ได้ว่าว่าตายจักเทื่อ มีแต่ว่ายัง
แล้วก็ทางบ้านแม่เฒ่านี่ได้แจกข้าวหาแล้วบ่
ยังบ่ได้เฮ็ดตัวนี้ยังบ่ได้เฮ็ดตัวนี้
ยังบ่ได้เฮ็ด ขออนุญาตถามอีกแม่เฒ่าอันลูกสาวเจ้าได้เรียนจบเรียนหนังสืออยู่บ่
คนมันจะได้ชื่อตายเองเด้ มันไม่ได้เรียนหนังสือ
บ่ได้เรียนหนังสือเลย
ไปน้อยๆที่เขียนตายเนี่ย ใหญ่มาชิลิกชิลักแล้วไปลำลาวโลดเพชรงานลำลาวโลด
บ่ได้เรียนหนังสือเนาะพี่น้องลูกสาวเพิ่น
มันมาเป็นหนังสือหนังเขียน
ถ้าว่าลูกสาวเพิ่น ได้เล่นอินเทอร์เน็ตเล่นเฟซเบิ่ง YouTube ก็
ก็ได้เห็นแล้วเนาะอันนี้มันยังไม่ได้เบิ่งเพียงเขาว่า
ได้เห็นแล้วพ่อแม่ตามทางบ้าน
มันอยู่ซื่อๆ มันอยู่ซื่อๆคนอันนี้
ย้านแบบว่าไปได้ผัวตามบ้านนอกของนาแล้วก็ใช้โทรศัพท์ปุ่มบางทีก็บ่ได้ใช้เลย
ทุกข์ยากปากหมองก็บ่จักเนาะ อืม อืม
บ่พรคิดอย่างนี้เนาะ
อืม อืมอืม
ทวนชื่ออีกแน่แม่เฒ่าชื่อพ่อชื่อแม่จั่งใดเนาะ
ชื่อข่อยนะ ชื่อข่อยพินพรพันธ์
ชื่อพิน
อืม
พ่อน่ะพัน
อืม
และเพิ่นมีพี่น้องจักคน
อ้ายหันตัน ตันแล้วก็ลี ลีแล้วก็คำ คำแล้วก็เกี้ยงเกี้ยงแล้วก็เวียง น้องมันหันจนใหญ่เอาลูกเอาเมียหมด
อ๋อก็คืออยู่บ้าน
เป็นข้อเป็น อืม
ตะกี้เพิ่นตะกี้บ้านนี่ใช้ชื่อว่าจั่งใดเนาะ
ที่บ้านละเปียด
บ้านเราเปียดตะกี้
อืม แล้วนี่ขึ้นกับบ้านน้องกะลองแล้วเอิ้นบ้านน้องกะลอง
แต่กี้น่ะบ้านเราเปียดเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตแต่ปัจจุบันนี้ขึ้นกับบ้านหนองกะลอง
อืม เออ น้องกะลอง เอิ้นบ้านน้องกะลอง
บ้านหนองกะลองเมืองจำพรคือเก่าเนาะพี่น้อง
อืมอืมคือเก่า
แต่ตอนเพิ่นอยู่น่ะเรือนเพิ่นหลังใดเนาะแม่เฒ่า
เฮือนค่อยอันเฮือนไม้ได้
เรือนไม้บ่
เฮือนไม้หลังสูงๆนี่นะเฮือนไม้เขาบ่ได้เฮ็ดเฮือนดินในเฮือนไม้ ค่อยขายเฮือนไม้แล้วก็เฮ็ดเฮือนดิน
อ๋อแต่ตะกี้ก็เรือนตั้งในบ่อนนี้
อืม
เรือนไม้ซ้ำบ่เรือนหลังนี่
เออเฮือนไม้ตะกี้
ซ้ำนี่บ่
ค่อยขายไปลูกค่อยไปเรียนสวรรค์มันเป็นแพทย์แล้วค่อยขายแล้วก็เฮ็ดเฮือนดินบัดนี้ ชื่อลูกน้องมันคำมันไปเรียนแพทย์อยู่สวรรค์แล้วค่อยขายบัดนี้มันก็ไปบัดนี้
อ๋อ จะมีลูกชายคนหนึ่งที่เรียนแพทย์
เป็นแพทย์จบเลย
จบแล้ว
อืม
ก็เพิ่นนั่นแหละเพิ่นเห็นข้อยอยู่ทาง เพิ่น
ก็แม่นมันนั่นแหละติดต่อหาเจ้าค่ะลูกเขาแหละน่ะ
เพิ่น เพิ่นบอกว่าพ่อข้อยอยากให้ประกาศตามหาอีกครั้งข้อยก็เลยมานี่
เออแม่นลูกเขาแหละน่ะคำไหน
ตอนนี้เพิ่นไปใช่ซะ
ไปการมันเลยอยู่บ้านนั้นนะพู อันนั้นเทียนมันประจำอยู่พุ่นเขาส่งมาพี่แล้ว2 ปีแล้ว แต่กลับมันก็อยู่สวรรค์
อ๋อ
ส่งมาประจำบ้านไทยบ้านมันนะ
มาประจำอยู่พี่แหละเนาะ
ลูกค่อยเท่าคำ มันจบแพทย์แล้วก็น้องมันจนว่าเท่าไรปีเลย ชะม้อยชะนี่ขึ้นฮอดให้ลูกเอ้ยอะไรก็บ่เห็น
มีบ่แม่เฒ่ารูปเพิ่น
เพิ่งเขาจะหาเบิ่งเด้อ
ลองหาเบิ่งให้แหน่เด้อ บ่าวพรก็ได้มาแล้วเนาะพี่น้องช่วงปีกายนี่ปีกายช่วงยามแลงนั่นแหละเนาะแล้วก็ยังบ่เห็นเนาะพี่น้องแล้วก็ยังบ่ทันส่งข่าวมาเนาะ และพอดีลูกชายหรือว่าน้องชายของคนที่เสียแหละบอกให้บ่าวพรมาอีกครั้งว่าบ่าวพร ไปสัมภาษณ์ให้อีกครั้งแน่เพราะว่า พ่อแม่ข้อยก็อยากเห็นลูกแฮงแฮงเนาะและบ่าวพรก็ได้มาอีกครั้งเนาะพี่น้องผู้เป็นแม่ให้การสัมภาษณ์ว่าแต่ก่อนตะกี้ไปนำอีนายแก้วเนาะไปอยู่เฮือนลาวนะไปซอยเวียกซอยงานในเฮือนในซานแหละเนาะไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่นแหละและบัดนี้พัดลูกสาวของ ยายคนนี้พัดลักหนีจากอีนายแก้วเนาะลักหนีแล้วความไปไทย แล้วบ่เห็นเลยเนาะพี่น้องแล้วก็พอดีทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นก็ไปหาอีนายแก้วว่าลูกสาวข้อยไปทางใด และทางอีนายแก้วก็บอกว่าลูกสาวเจ้าลักหนีจากข้อยแล้วเนาะเพิ่นบ่ได้อยู่นำข้อยแล้วความไปไทยแล้วอิหยังประมาณนี้เนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็บ่เห็นเลยเนาะพี่น้องเพิ่นก็ลบมาบ้านเนาะเพิ่นก็ลบมาบ้านแล้วก็บ่เห็นเลยและเพิ่นก็ได้ไปเบิ่งหมอดูหมอเดานางเทียมไปบะไปบนไปอิหยังก็แล้วแต่นะพี่น้องเอ้ยทางบ้านเนี่ยเพิ่นจะเชื่อถือแบบนี้เนาะบอกว่าลูกสาวเพิ่นน่ะ มีครอบครัวแล้ว ลูกสาวเพิ่นน่ะยังบ่ทันเสียเนาะพี่น้องยังมีชีวิตอยู่ได้มีครอบครัวแล้ว แต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่ไสเนาะพี่น้องบ่าวพรสันนิษฐานน่าจะ ไปได้ผัวคนแถวต่างจังหวัดแถวอีสานนี่แหละคิดว่าเนาะเพราะว่าคนลาวไปอยู่อีสานก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ยแบบไปได้ผัวแล้วไปมีครอบครัวอยู่พุ่นแล้วก็บ่ได้ติดต่อมาบ้านเนาะ ถ้าว่าผู้ใดเบิ่งคลิปในขณะนี้ก็แชร์คลิปนี้ออกไปหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อให้เพิ่นเห็นเนาะพ่อแม่เพิ่นอยากตามหาเพิ่นในขณะนี้เนาะพี่น้องแชร์คลิปนี้ออกไปหลายๆเนาะเป็น Ep2 แล้วสำหรับครอบครัวนี่เนาะที่บ่าวพรประกาศตามหาเนาะพี่น้องบ่าวพรก็ได้ถามผู้เป็นแม่เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้เรียนหนังสือเนาะพี่น้องบ่ได้เรียนหนังสือเนาะ เรียนบ่เรียนถ้าว่าได้เล่นอินเทอร์เน็ตได้เบิ่ง YouTube หั้นนะพี่น้องได้ใช้มือถือเนาะ ก็น่าจะเห็นนะที่บ่าวพรประกาศตามหาอยู่ในขณะนี้เนาะบ่าวพรคิดว่าเพิ่น บ่ลิ้นหลายกว่าเนาะบางทีใช้โทรศัพท์ปุ่มแบบนี้เนาะพี่น้องใช้โทรศัพท์ปุ่มแล้วบ่ได้ลิ้นมือถือนะแล้วก็บ่เห็นแล้วเนาะพี่น้อง บาง ส่วนเคสอันอื่นนะเคสอันอื่นนะก็บ่ได้แม่นโตของ กะเจ้าดอกที่ติดต่อมาโดยตรงก็คือแบบว่า ในหมู่บ้านแล้วก็เคยเบิ่งบ่าวพรแบบนี้เนาะเคยเบิ่งบ่าวพรแล้วก็ชาวบ้านไปถามให้ว่าแม่นบ่เจ้า ชื่อนี้ชื่อนี้ซื่อๆนะพี่น้องจังเห็นเนาะเคสอื่นๆอันนี้คือกันแหละเนาะพี่น้องถ้าว่ามีคนชื่อนี้อยู่ในบ้านนั่นก็ลองถามให้เด้อว่าพ่อแม่นี่พยายามตามหาอยู่เนาะพี่น้องจังใดจังใดก็ส่งข่าวมาหาพ่อแม่แหน่พ่อแม่ก็เป็นห่วงทางบ้านเนาะจักตายจักหยังก็บ่ส่งข่าวหาเพิ่นเนาะถ้าว่าลูกซุมเจ้าไปแบบนี้ซุมเจ้าสิคิดจังใดเนาะถึงบ่ได้เงินได้คำก็ส่งข่าวมาหาเพิ่นก็ได้เนาะพี่น้องเพิ่นก็อยากฮู้ข่าวคราวซื่อๆเนาะ ได้ฮู้ข่าวคราวก็มีแฮงดอกเนาะก็บ่ได้หวังอิหยังหลายเนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นไปหารูป ลูกสาวเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งรูปเพิ่นเนาะพี่น้องไปเบิ่งรูปลูกสาวเพิ่นก่อนเนาะไปอันนี้เฮือนไผซะตัวนี้เนาะเฮือนลูกบ่
เออแม่นหมด
อ๋อเฮือนลูกสาวเนาะ
อืม
<laughs> เด้ทางพ่อก็มานะ สบายดีพ่อเฒ่า
เออเอาสบายดี
มาอยู่พี่เนาะ ก็คือมื้อนั้นบ่าวพรก็ได้มาเนาะพี่น้องก็ได้มาถามพ่อเฒ่านี่แหละเนาะ
เออ
ยังบ่เห็นเด้อพ่อเฒ่ามาถามหาอีกครั้งอีกเนาะ เจ้าได้ยินข่าวว่าจังใดเกาะ
ได้ยินข่าวว่า หมอนั่นหันเราอยู่บ้านแพง
ไผหมอนั่น
จักบ่จักเบอร์บ่จักชื่อเรา
โอ้คล้ายๆคน
ชื่อว่าซิงซิงว่าสิ
อยู่บ้านแพง
เอออยู่บ้านแพง เราโทรมาบอกว่าเห็นอยู่ธาตุพนมเราอ่ะ
คนสื่อ
คนชื่อบ่ฮู้ชื่อว่าจะเขาไปถามเราอ่ะเราแล่นรถไกลไปนะ
อ๋อ
เราเขาไปนั่งในห้านนั่น เราหันเปิด เสาห้านขายส้มตำกับผัว
อันมีคนมาบอกเจ้าหบ่
เออโทรแล้วโทรมาบอก
แล้วคือฮู้เบอร์เจ้า
ฮะก็ฮู้ตอนนั้นเฮา
อ๋อ
ออกข่าวตอนนั้นเด้
ตอนที่บ่าวพรมามื้อนั้นปีกายนี่มาสัมภาษณ์แล้วแจกเบอร์ไป
เออที่แล้วนี่
แล้วโทรมาแล้วว่าคือลูกเจ้าเนาะ
เราว่าเออเราว่าแม่นเราอ่ะคนน้อยๆบางๆเราอ่ะ หากมีโอกาสสิแวะถามให้พอดีโควิดมาแล้วเขาเลยปิดห้านเราอ่ะ
อ๋อ
แต่จะเขาไปขายอยู่ทางไหนบาทนี่เราอ่ะ ตามเราเว้าหันแม่นเราอ่ะ ขี้แมงวอกขี้แมงวันกับเบิ่งกับแม่นเราอ่ะในรูปภาพอันที่เจ้า ลงเพชรมาหันเราอ่ะ
อ๋อ
มันเป็นในนั้นเราเว้า
ก็คือเราเป็นคนบ้านแพง
เออเราว่าคอยหันอยู่บ้านแพงเราอ่ะ
บ้านแพงท่าพนมอยู่เลยเนาะ
เออบ้านแพงธาตุพนมเนี่ยนะ เราหันแลล้อนะแลรถ
แล่นรถสามล้อ
จักสิแม่นรถหยังสิแม่นรถโดยสารบ่หรือสิแม่นรถขนส่งก็บ่ฮู้ แล้วไปแล้ว เราเหลียวเบิ่งคนนั่น เราว่าสิเข้าไปถามแล้วมื้อนั้น พอดีลูกค้ามาบัดหลายสะลวนเออเราสิถามให้เราว่าสิถามแล้วสิ เอาให้เบิ่งในโทรศัพท์เราหั่น
<laughs>
เราว่าพอดีคนมาหลายแล้วก็
บ่ได้ถามเลย
เลยบ่ได้เข้าไปถามเราอ่ะ
แล้วพอสิมาถามอีกครั้งกับพอดีถึกช่วงโควิด
เออ
ปิดห้าน
เราว่าบุญธาตุพนมเด้อมาเด้อเราว่า เราเว้าหั่น มาแล้วให้โทรหาคอยเราว่า มาโทรไปบัดนี้พอปิดโทรศัพท์นั่นก็ได้ใส่หม้อย บ่ติดเลย
อ๋อ บ่ติดเลย จะเกิดหยังขึ้นเนาะ
จักให้มาเบิ่งเองเราอ่ะ หักสิคอยตามให้อยู่ดอกเราอ่ะ ตัวเองก็ว่า
อ๋อถ้าผู้ใดอยู่บ้านแพงเนาะพี่น้องบ้านแพงถ้าว่าได้ยินถ้าว่าได้เห็นข่าวๆหรือว่าคนที่คุ้นๆที่เคยโทรมาหาเราเนาะ
เออ เออ
ก็ติดตามให้แน่
เออติดตามให้แน่ชื่อคือจะว่าบุญคำสิง นี่แหละหมดนี่แหละ
คำสิง
เออ
สื่อคนที่โทรมาหาเจ้าตอนนั้นเนาะ
เออคือสิง
อ๋อ
ชื่อเราเขาก็ยังจำชื่อบ่ลืมนั่นนี่แหละ แต่ว่าปัญหาแต่ว่า เขาเราบ่ตัวชื่อว่า เราว่าคันสิให้มาก็อย่าเป็นกระตัวเรา
อ๋อ
แล้วให้บุญธาตุพนมเราให้มาเบิ่งเราอ่ะ
มาเบิ่ง
ให้มาเบิ่งเองเราอ่ะ อยู่ในห้านน่ะห้านเขาเศร้าได้ เศร้าถึงผัวลูกของเราสองคนแล้วลูกนะ
ตามที่เราสันนิษฐาน
ตามเราสังเกตเบิ่ง
สังเกตเบิ่ง
แม่นเราอ่ะอยู่ในโหบนี่ก็ได้เราอ่ะ
คือ
คือเราอ่ะบ่ผิดเราอ่ะ เราว่านั่นนะ
มื้อนั้นบ่าวพรก็บอกเบอร์ไปคือกันเนาะพี่น้องแล้วบ่าวพรก็จะบอกเบอร์เพิ่นอีกเนาะ เพื่อว่าผู้ใดคุ้นๆลูกเพิ่นก็โทรมาหาเพิ่นเนาะแล้วก็ให้แบบว่าไปลองไปถามมาเด้อพี่น้อง ลูกเจ้าชื่อหยังเกาะพ่อเฒ่า
มะลิจันทร์
มณีจันทร์
มาลี
มาลี
มาลีจันทร์
มาลีจันทร์เนาะเบอร์เจ้าก็แม่นบ่อัน030นี่
030 978 1042
030 978 1042นะพี่น้องก็คือเบอร์ผู้เป็นพ่อ
เบอร์ผมเป็นพ่อ
ผู้ที่อยากตามหาลูกสาวแหละเนาะถ้าผู้ใดคุ้นๆชื่อลูกเพิ่นแล้วก็ลองไปถามให้เด้อพ่อพี่น้องเพิ่นไปเบิ่งหมอดูหมอดาวก็ว่าอยู่แถวๆอันต่างจังหวัดแหละได้ผัวแถวต่างจังหวัดเนาะแต่บ่ฮู้ว่าจังหวัดใดเนาะพี่น้อง
อืม
030 978 1042เนาะถ้าว่าพี่น้องโทรมาจากฝั่งไทยก็ต้องใส่รหัสด้วยเด้อเนาะถ้าเป็น AIS ก็003856แล้วก็ตามด้วย30ตามด้วยเบอร์ของเพิ่นแหละ309781042ถ้าเป็น dtac ก็004856 309781042ถ้าเป็นทูมุกก็006856 309781042เนาะตามด้วยเบอร์เพิ่นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจังน้อยสิเบิ่งรูปเพิ่นอีกครั้งเนาะนี่เนาะพี่น้องรูปเพิ่น ถ่ายแต่ตอนอายุ10กว่าปีบ่นี่
13 14นี่ละ
13 14ปีมีรูปใบเดียวนี่เนาะ ถ้าว่าเพิ่นจื้อรูปเพิ่นนี่รูปประมาณนี้ก็ ส่งข่าวหาพ่อได้เด้อเนาะทางบ้านก็พยายามตามหาตลอด ไปบุญไปบะไปอิหยังก็แล้วแต่ ยังบ่ทันจะแจกข่าวหาเนาะ
ยังบ่ทันได้แจกแต่เข้า
นี่ คนประมาณนี้ ตอนนี้อายุเพิ่นก็บ่แม่น40กว่าแล้วบ่
79มันเกิดก็ไล่เบิ่ง
อ๋อ
79วันเสาร์มันเกิด ปี1979มันก็
41ปี น่าจะไปมีครอบครัวแล้วน่าจะมีลูกมีเต้าแล้วเนาะ นี่เนาะฮู้เพิ่นเนาะ ถ้าคุณก็ส่งข่าวให้เพิ่นได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าพี่น้องทางอีสานเฮาเนาะที่เห็นแบบว่าโอ้คนลาวมาเอาผัวอยู่บ้านข่อยลองไปถามมาเด้อนี่ สื่อมะลิจันทร์
มะลิจันทร์
มะลิจันทร์เนาะผู้เป็นพ่อ ขอย้ำอีกเนี่ยผู้เป็นพ่อชื่อจังใดเนาะ
ชื่อทองพันธ์
ชื่อทองพันธ์ผู้เป็นแม่
สุพิน
สุพินเนาะพี่น้องแล้วมีญาติเพิ่นมีพี่น้องกันจักคนเนาะ
มี5คน
ลองอ่านชื่อ
ท้าวตัน แล้วก็ท้าวลี ท้าวผู้คำ แล้วก็นางเวียงไซ แล้วก็นางเกี้ยง
ทั้งเบิดห้าคน
หกถึงมัน
หกถึงเพิ่น
หกถึงผู้เสียนี่
หกถึงผู้เสีย เป็นลูกกกบ่ผู้เสีย
เออ
เป็นลูกกกเนาะพี่น้อง อ๋อ ก็เป็น Ep2 แล้วที่ประกาศตามหาเพิ่นเนาะ โอ้ เนาะพี่น้อง นี่เด้อ รูปเพิ่นเบิ่งชัดๆ เด้อพี่น้องนี่ บ่อยากเห็นปานใดเนาะ รูปมีใบเดียวนี่บ่
เออ ใบเดียวนั่นแหละ
รูปมีใบเดียวนี่เนาะพี่น้อง ก็คือ
ไปถ่ายใหม่ วาดใหม่ไปเจ้า
วาดก็บ่ค่อยอยากชัดปานใดนะ ถ้าคือเห็นอยู่ฝั่งไทย ถ้ารูปแบบนี้นะ เขาเจ้าจะวาดใหม่ เขาก็สิเบิ่งวาดสีผิวขึ้นใหม่ อันนี้เอาตัวเก่าไปขยายก็คือเก่า บ่ค่อยชัดเนาะ เอาละพ่อเฒ่า บัดนี้บ่าวพรก็สิซ่อยประกาศตามหาให้อีกครั้งเด้อ
จ้า จ้า
ถ้าว่าบ่เห็นจังใดก็บ่าวพรก็บ่จักแนวว่าเนาะอันนี้ เพราะว่าบ่าวพรคิดว่าย้านเพิ่นบ่เล่นอินเทอร์เน็ตหลายกว่านะ
ลาวก็เว้าอยู่ ผู้โทรมา เล่นบ่เป็นดอกลาวว่า บางคนน่ะ
<laughs> ย้านเพิ่นบ่เล่นอินเทอร์เน็ต ย้านใช้โทรศัพท์ปุ่มประมาณนี้ น่ะยากยากเนาะ ถ้าเพิ่นเบิ่งก็น่าจะเห็นไวอยู่ดอกเนาะ เดี๋ยวจังใดจังใดก็สิซ่อยประกาศตามหาให้เนาะ ถ้าว่าพ้อจังใดก็สิมาโทรมาบอก หรือว่ามาส่งข่าวให้อีกครั้งเนาะ เอาละ บัดนี้บ่าวพรก็สิขอตัวลำลาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้วเด้อ เดี๋ยวสิซ่อยประกาศตามหาให้อีกครั้ง เป็นครั้งที่สองแล้วเนาะ
หาให้แม่ลูกเด้อ
ถ้าว่าเห็นจังใดก็สิโทรมาบอก แล้วก็สิมาส่งข่าวบอกอีกครั้งเนาะ เอาละ เมือก่อนเด้อพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบัดนี้
โชคดี โชคดี
ลูกเด้อ หาเห็น
เจ้า เจ้า เอาเมือก่อนเนาะ
หาให้แม่เห็นลูกเด้อ
ไปส่งข่าวเพิ่นเนาะพี่น้อง เอาละพ่อพี่น้อง บัดนี้บ่าวพรก็ขอตัวไปก่อนเด้อ เอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะ จังใดจังใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวพรเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ แล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปหลายเนาะพี่น้อง เพื่อว่าให้ลูกสาวเพิ่นเห็นเนาะ พ่อแม่ทางบ้านนี่ก็พยายามเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ที่อยากเจอลูกสาวเนาะพี่น้อง เอาละพ่อพี่น้องไปแล้ว สบายดีและสวัสดี